สวัสดีครับ ช่อง Akaram 15 นะครับ วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยครับทะแนน มาถึงแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่า ยาตัวนี้นะครับ จะมาถึงเร็วมากๆเลย Frog ห้าพัน นะครับ Frog ห้าพัน คือที่สั่งไปเมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมครับ แล้วตอนบ่ายๆมันยังขึ้นสถานะว่า แพ็คอยู่เลย คือเพิ่งจะบรรจุลงกล่องอะไรเงี้ย ยังไม่มีพนักงานมามารับเลยนะครับ ก็เลยคิดว่ายังไงก็สัก สองสาม วันอะไรเงี้ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงแล้วนะครับวันนี้ โอ้โห ยังไงก็ เจ้า ตัวนี้ก็จะได้ หายไวๆนะครับ โอเค ก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกก็คือว่าซื้อยาตัวนี้มาแก้ขัดชั่วคราว เพราะว่า คิดว่า ไม่อยากปล่อยให้มันทรมานนะครับ คืออะไรทำได้ก็ทำนะครับ ก็คิดว่าจะใช้ยาตัวนี้สักสองวันสามวันนะครับ แต่ถ้ายาตัวนี้มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันตรงตรงโรคมากกว่า ส่วนตัวนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ มาดูครับยา Frog ห้าพัน คืออะไร ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ว่าก็ คือผมเสิร์ชดูนะครับ วิธีรักษาโรคบวมน้ำเนี่ย ก็ขึ้นมาแต่ยาเนี่ยยาเดียวเลยครับ สำหรับลูกอ๊อดและกบเนื้ออืมโอเคนะครับ ขนาดบรรจุ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผม มามาดูสรรพคุณนะครับ ยาสำหรับกบ โอเค นะครับ มีฤทธิ์กว้างทำลายเชื้อแบคทีเรียนะครับ ซึ่ง เชื้อโรคที่ทำให้กบบวมน้ำเนี่ยก็คือเชื้อแบคทีเรียนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นะครับสรรพคุณเพื่อนๆคงหาอ่านได้ตาม Facebook นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Facebook Google เสิร์ชเอาแล้วครับ เดี๋ยวผมผมผมรีบครับ ผมไม่อยากจะให้กบ มันรอนานกว่านี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าผสมแล้วแช่แล้ว ก็คือผมก็จะให้ให้เขาแช่ในน้ำยานะครับ ในรูปแบบ เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ นะครับ เหมือนเดิมเลย นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำยาเนี่ยมันซึมเข้าไปนะครับ ที่ตัวกบได้อย่างดีเยี่ยม นะครับ ก็ เห็นเขาบอกว่าใช้ทุกวัน นะครับ ติดต่อกันสามวัน คือช่วงนี้ผมเนี่ย ตอนเช้ามีเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่านักเรียน ไปต่างจังหวัดนะครับ ผมก็ เข้างานสายได้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลย กะว่าจะเปลี่ยนให้มันนะครับ เช้าเย็นเลย มันจะได้ตัวยาที่ใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ยาจะได้มีประสิทธิภาพนะครับ เต็มที่ เขาบอกว่าให้แช่สามวันเดี๋ยวผมจะแช่มันห้าวันเลย แต่หวังว่าสามวันแล้วอาการมันน่าจะดีขึ้นนะครับ คือเชื้อพวกนี้เนี่ยถ้าเรา คือปัญหาอย่างหนึ่งของผมของผมคือการชั่งตวงไง คือเขาก็มีสูตรอยู่ว่าชั่งตวงชั่งตวง ปริมาณยาเท่านี้น้ำเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือผม ก็กะกะเอาอะฮะคือจะพยายามให้ใกล้เคียงที่สุดนะ อืม แต่คือเราก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับจะพยายาม ก็เลยกะว่า แช่สักห้าวันให้เชื้อมันตายตายเรียบไปเลยเพราะว่าเชื้อพวกนี้เนี่ยถ้าเราถ้ายาไม่ถึงระยะเวลาไม่ถึงเนี่ยเชื้อมันยังไม่ตายนะครับ แล้วเราหยุดใช้ยาเนี่ย มันก็จะดื้อยานะครับแล้วมันก็จะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม พอเชื้อแข็งแรงกว่าเดิมยาตัวเดิมนี่ก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับต้องเพิ่มยาที่มีขนาดแรงขึ้นนะครับซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อกบได้นะครับ ผมก็กล่าวว่าสักห้าวันนะอ่ะมาลองลองมาดูกันนะครับสักครู่สักครู่ คะแนน นะครับเปลี่ยนแล้วก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ดูคึกขึ้นนะเนี่ย <laughs> เพิ่งเปลี่ยนไปได้แค่ สองนาทีทำไมคึกจังนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูนะครับ ให้เวลาสามวันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง แต่กะจะแช่สักห้าวันนะครับ เนี่ยครับผมมีภาชนะ หรือว่าเป็น ห้องรักษาหรือว่าห้องเก็บตัวนะครับของเจ้ากบตัวเขียวเนี่ย สองใบนะครับก็คือ แต่เดิม แต่เดิมอยู่ใบสมมติแต่เดิมอยู่ใบนี้ พอผมเปลี่ยนยาใหม่ ผมก็เอายาใหม่ใส่ ที่นี่นะครับ แล้วก็เอาเจ้ากบเนี่ย นะครับย้ายมาอยู่ใน ใบนี้ แล้วใบนี้ก็เอาไปล้างนะครับสลับไปสลับมานะครับคือไม่ได้ใช้ใบเดียวนะฮะ ไม่ได้ใช้ใบเดิมนะครับเพราะว่าจะต้องผมจะล้าง ล้างสบู่นะครับฆ่าเชื้อ ทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะอาดของเจ้ากบนะครับ ผมสังเกต คำว่าบวมน้ำคือมันก็บวมตามชื่อโรคจริงๆนะฮะ เนี่ยผมจับมันถ้าอยากเห็นว่ามันบวมยังไงนะครับจับมันขึ้นมาส่องกับไฟนะครับ นะครับแล้วก็มองที่ใต้ท้องมันจะเห็นเป็นน้ำนะครับ เต็มเต็มท้องเลยฮะแต่ไม่รู้ว่ามือถือเนี้ย มันจะย้อนแสงป่ะนะลองดูลองดู นะครับ มันโฟกัสไหม เนี่ยมันจะเห็นไอ้ดำๆข้างล่างนี่คือเหมือนกับว่าเป็นอวัยวะมันครับส่วนข้างบนที่เป็นใสๆอ่ะ ที่เป็นจุดๆแล้วข้างในมันเป็น ใสๆอ่ะ เนี่ยคือเนี่ยตรงตรงช่วงฝั่งขวามือฮะ ถัดลงมาข้างๆดำๆอ่ะมันจะเต็มไปด้วยน้ำหมดเลยฮะ อันนี้คงไม่เห็นแต่เพื่อนๆลองทำดูก็จะเห็นเองนะครับ น้ำเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยผมต้องตั้งเอียงๆหน่อย นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้มันเอียงหน่อยนึง ไม่ให้น้ำมันสูงเกินไปนะครับเดี๋ยวกบมันจะหายใจไม่ออกตายนะครับ แต่เนี่ยคือผมต้องผมต้องเฝ้าให้มันแช่น้ำให้เต็มที่ก่อนนะฮะ ให้มันได้ดูดซับยาเข้าไปให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะยกนะครับจะเอียงนิดนึงนะครับให้องศามันได้นะครับเนี่ย ให้น้ำมัน เยอะฝั่งหนึ่งน้อยฝั่งหนึ่งนะครับ กบพันธุ์นี้ไม่ชอบน้ำเยอะนะครับ เยอะไปก็ไม่ดีเอาแค่ชื้นๆ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองมาดู จะอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ